กำลังมานะครับ สี่ศูนย์แปด ก็วันนี้มีแผนจะแกล้งใครบางคนนะฮะ เดี๋ยวเราจะแกล้งแบบ แกล้งเป็นคนบ้านะครับ อ่า เดี๋ยวเราแกล้งคือหมายความว่าเราจะแกล้งทำเป็นคุยกับวิญญาณนะครับนะ โอเค เริ่มแผนการได้ ถ้าผมพูดนี่ไม่ได้พูดกับท่านผู้ชมนะครับ พูดกับวิญญาณ อะไรนะ ฮะ เราถ่ายรถไฟ ก็นี่ไง เราถ่ายให้ ทำไม อ๋อ จุงมา นายจับมือเราไม่ได้นี่หว่า จะให้เราแกล้งบ้าเหรอ นายก็พูดไป อันนี้คุยกับวิญญาณนะฮะ ไม่ได้คุยกับท่านผู้ชมนะครับ เอาเหรอ ต้องการอะไรอ่ะ เอ้า เราก็มาถ่ายรถไฟให้แล้วนี่ แกไม่ตัวสูงเท่าเราเลยนะเว้ย ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ยืนเป็นเพื่อนแล้วหน่อยนะเพื่อน ต้องการอะไร ยุงตายเต็มหมดเลยตอนเนี้ย หืม อะไรนะ อ๋อ ก็นี่ไง เรายืนถ่ายรถไฟอยู่เนี่ยนายก็มาดูสิ เออ หิวอะไรอ่ะ ต้องการอะไร เราจะไปหาของเคลื่อนไหวอะไรมาให้แกล่ะ แกก็ตามฉันมาสิ อ่า โอเค มาต่อที่ท่านผู้ชม โอเค มาแล้วครับ สี่ศูนย์แปด ลอรี่ลุงเด่นหนึ่งศูนย์เก้า คุยกับวิญญาณต่อนะครับ ว่าไงนะ คนบ้าเลยของแก เอ้า คนบ้าที่ไหนมี อ๋อ คนตัวกางเกงสีดำอ่ะ อ๋อ ให้ระวังใช่ไหม อ๋อ โอเค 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 อ่าอ่าอ่า มีอะไรจะสั่งเสียไหม เออ แกคงไม่มีหรอก อันนี้คุยกับวิญญาณนะฮะ เมื่อกี้เราเก็บขยะแกไม่ไปอ่ะ แกจะให้เราไปไหน อะไรนะ แกเราถ่ายรถไฟ เหรอ เราก็อยู่เนี่ย แกจะเอาอะไร วู้ แกก็
โปรดทราบที่หนึ่งจุดแปดที่หนึ่งจุดแปด
อย่าให้อย่างนี้เชียวนะ
ผู้โดยสารมีของประสงค์ลงไปหนึ่งจุดแปดโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถยนต์ให้ถูกต้องครับ
ว่าไงนะ ก็นี่ไง รถไฟที่นายอยากดูอ่ะมาแล้ว
การเทียบในชานชาลาที่สองเป็นรถท้องถิ่นเที่ยวร่วม
เนี่ย รถไฟที่นายอยากดูมาแล้ว
แปด
ดูบรรยากาศผู้คนสิ
จากกรุงเทพไปรษณีย์เชียงใหม่ไทยทางหลวงนครสวรรค์
คนก็ลงเยอะพอสมควรนะครับ
เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
อ่า
จำที่ไว้เป็นเรียบร้อยครับ แต่ทีนี้เราหลีกรถเร็วช่วงขึ้นครับ
อะไรนะ อ๋อ นายยังเห็นรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าเหรอ ไม่เป็นไร ก็บอกว่าให้ยืนรอตรงนี้ตามเรามา ฮะ จะเอาอะไรล่ะ ถ้าเราโดนสาดน้ำแกช่วยไหม นั่นไง นี่ก็เป็นในส่วนของรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดนะครับนะ จะสลับคุยกับวิญญาณกับท่านผู้ชมนะครับอ่า ฮะ อ๋อ คือนายบอกว่าคนเยอะ ก็ใช่ไงคนเยอะเนี่ย ไหนต่อ อ๋อ นายจะให้เรายืนอยู่ตรงเนี้ย เหรอ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ซาวซีจัง อ่า อุ้ย นายมาแตะตัวเราทำไมอ่ะ เราจะร้องไห้เพราะนายแล้วเนี่ยนายมาพูดอะไรเนี่ย นายอย่าพูดเรื่องเศร้าดิ เอาเรื่องที่มันสนุกขบขันได้ไหม เออเออเออ คุยกับผีนะฮะ อะไรนะ อ๋อ นายเป็นเด็กอยู่เหรอ อ้าว ก็อายุเท่ากันแล้วไงอ่ะ อันนี้เป็นการแกล้งนะฮะ อายุเท่ากันแล้วไงอ่ะ ฮะ อ๋อ ตกลงนายจะอยู่ข้างไหนกันแน่ ข้างนี้หรือข้างโน้น ว่ามา อยู่ในใจเหรอไม่อยู่ดิมา ผีบอกว่าอย่าอยู่ในใจผมนะฮะเข้ามาอยู่เลย หนึ่งศูนย์เก้าก็ยังมาไม่ถึงนะครับ ฮะ อ๋อ นายบอกว่าให้ห่างไว้ มีอะไรจะเกิดขึ้นเหรอ ก็ไม่เห็นมีนะ สาดน้ำอะไรของนาย เมื่อวานเรารถสาดแกไม่เห็นเหรอ เมื่อวานเราทรมานมากเลยนะเว้ย ฮะ อ๋อ เขาเรียกว่าคนกวนประสาทน่ะชอบสาดน้ำใส่ คนอื่นไปทั่ว นายต้องเข้าใจเนาะ เราก็ไม่ได้เป็นบ้าเนาะเราเป็นคนธรรมดา นะ นายเข้าใจสิ่งที่เราพูดไหม หรือจะให้บอกบอกแวกแวก ฮะ เฮ้ย อย่าเพิ่งหายไปดิ อยู่กับเราก่อน แผนการแกล้งนะฮะจะสำเร็จหรือไม่รอดูต่อไป ฮะ มีคนหน้าคล้ายฉัน ใครอ่ะ เราไม่เห็นมีใครเลยนะ อืม หน้าตาเราก็ดีอยู่แล้วปะ อุ้ยเขินอ่ะชมตัวเองอ่ะวาย เฮ้ยนายชมแล้วเหรอ เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยขอบคุณนะนาย โอ้วิญญาณชมผมนะฮะว่าผมหล่อหืม รู้สึกใจชื้นขึ้นมาเชียว ถ้ามีคนสาดน้ำเรานายจะช่วยเราได้ไหมล่ะก็ช่วยไม่ได้ เพราะนายเป็นวิญญาณ ถูกไหม เออก็ถูกของนาย เซ็ตผมแป๊บ ตอนนี้หนึ่งศูนย์เก้าน่าจะผ่านบึงบรเพชรมาแล้วนะครับ เพราะการรอหลีเนี่ยนะครับทำให้เราเสียเวลาเพิ่ม ฮะ ทำไมอ่ะ เราก็ใส่ชุดของเราปกติบ้านนาย โอ้โห นายแม่งจะให้กางเกงยาวถึงนี่เลยเหรอถึงตะตุ่มเลยเหรอเพื่อน ไม่ได้ อันนั้นมันดูเท่เกินไป ต้องใส่ขาสั้นนี่เกือบถึงเข่า แล้วก็เสื้อ คอกลมคอยาว เข้าใจเนาะ เออ บ้าถ่ายรถไฟเหรอก็บ้าไง จะให้เราพูดอะไร โอเคเสียงนี้แปลว่าหนึ่งศูนย์เก้าผ่านคอปรากฏมาแล้วฮะ จะสลับคุยกับท่านผู้ชม แล้วก็วิญญาณนะครับ ตอนนี้ผมกำลังแกล้งนะฮะแกล้งใครบางคนอยู่ ฮะ อ๋อมีภาพไปด้วยดีสิ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารมีความประสงค์เดินทางไปกับ
อ่ายกมือไหว้สุดยอดสุดยอด
รถด่วนเที่ยวขึ้นที่หนึ่งศูนย์เก้า
เออดีมาก
รับส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่ มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่านรอผู้โดยสารในชานชาลาที่หนึ่งครับ
โอเคนะครับก็ นิมนต์หลวงพ่อนะครับขึ้นไปนะครับประมาณ หกลูก นะครับอ่า เดี๋ยวเรามาถามก่อนนะฮะ มามานายมาถามแล้ว นายถามสิจะถามอะไร ไม่ถามเหรอเดี๋ยวเราถามอีก นมัสการครับหลวงพ่อ หลวงพ่อจะไปไหนเหรอครับ
ไปพิษณุโลก
อ๋อ ไปพิษณุโลกเหรอครับ
แล้วก็จะต่อไปสกลนคร
รู้ไหมขบวนตู้ของพระนั่งขบวนไหน
อ๋อ มันอยู่คันที่ไหนเหรอครับหลวงพ่อ
เราอยู่คันที่หนึ่งศูนย์เก้าป่ะเมื่อกี้
ก็ประมาณแถวๆนี้แหละครับ
แถวๆนี้นะ
ถ้าบางทีรถไฟมันเลยก็อาจจะเดินไกลหน่อยครับหลวงพ่อ ครับ อ่า ก็คือหลวงพ่อหกรูปนะครับ จะไปที่พิษณุโลก แล้วก็จะต่อรถไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ ภาคอีสาน เขาน่าจะมีวัดนะครับ ไป เอ่อ ไปวัดนะครับ ไปวัดที่ตัวเองอยู่ อ่า เรามี เราเอ่อนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นชีวิตจิตใจนะครับ นะ บางคนก็อิสลามคริสต์ พราหมณ์ฮินดู อย่างนี้นะครับ มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ศาสนาพุทธก็อีกแบบหนึ่ง คริสต์อิสลามก็อีกแบบหนึ่งพราหมณ์ฮินดูก็อีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ ศาสนาใน บ้านเรานะครับ ทั่วโลกก็มีเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค ก็ เวลาเรามีหลวงพ่ออยู่นะครับ เราก็รู้สึกสบายใจ เพราะว่า เหมือนท่านเนี่ยได้คุ้มครองเรา นะครับ อ่า ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขอให้หลวงพ่อ ทั้งหกรูปเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ อ่า โอเค ต่อที่การแกล้ง เมื่อกี้เราคุยแล้ว หลวงพ่อบอกจะไปพิษณุโลกหกรูป แล้วก็ต่อรถไปที่สกลนครนะครับ อ่า พอหลังจากที่หลวงพ่อหกรูปเนี่ย ขึ้นหนึ่งศูนย์เก้าไปลงที่พิษณุโลกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปต่อรถ นะครับ ไปที่สกลนครภาคอีสานนะครับ อาจจะไปถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ เช้ามืด อ่า เราถามให้แล้วไง นายไม่เข้าใจอะไรวะ ฮะ นายไม่เข้าใจอะไร ก็เมื่อกี้เราถามว่าหลวงพ่อจะไปไหนหกรูป หลวงพ่อก็ตอบว่า ไปพิษณุโลก แล้วก็ไปต่อรถที่สกลนคร นายเข้าใจอะไรแกเห็นเปล่า อ๋อเหรอ อ๋อ เฮ้ย นายมาเบิดบ้าเลยนี่ เฮ้ย นายบ้าเบิดเราเลยอะ เฮ้ยสุดยอดว่ะ ขอคุยอีกครั้งหนึ่งนะนายที่นายชมเราอ่ะ อืม ก็เขาถ่ายรูปนะฮะ ขออภัย โอ้ เดี๋ยวมีระวังให้ นายอยากได้อะไรบอกเรามา กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แค่ความสบายใจเหรออืม ฉันว่านายน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจอยู่นะ หลวงพ่อท่านก็อยู่ทำไมนายไม่ลองไปสอบถามท่านล่ะ อ่า ก็เป็นการถ่ายรูปนะครับ ก่อนขึ้นรถ อ่า นี่นะครับอ่ะก็ระหว่างที่รอรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้ามานะฮะ อะไรนะ ก็ใช่ไงกำลังมาหนึ่งศูนย์เก้าทำไมอ่ะ นายคิดว่าจะมีคนสาดน้ำใส่เราเหรออืม เราก้มหน้านี่ไหม อืมได้แหละ เนาะ เออความคิดนายแม่นว่ะ ฮะ อ๋อให้เราอยู่ห่างไว้ใช่ไหม โอเคโอเค เออ ขอบคุณนายมาก อากาศหนาวนะช่วงนี้ นายเป็นไงบ้างเนี่ย หึ อ๋อ โอเค โอเคก็ มาแล้วนะครับ
โปรดทราบ
รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพเชียงใหม่
ที่สองเป็น
เที่ยวสุดท้ายของวันจริงๆฮะ
ขบวนที่หนึ่งศูนย์แปด สายของที่
ก็กำลังมาไง
ปลายทางสถานีนครสวรรค์
นายเห็นไหมน่ะน่ะน่ะกำลังมา
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะ
นายเป็นวิญญาณนายต้องเห็นสิไม่เห็นได้ไงวะ
สถานีคลองปรากฏตามเขตเมืองวาระเทศ
อ๋อ อยากเห็นใช่ไหมผู้โดยสารน่ะรอดูเลย
ปากน้ำโพปลายทางสถานีนครสวรรค์ครับ
อ่าอ่าอ่า อ่านายยืนอยู่ข้างเรานะ โอเคต่อนะครับมาแล้วฮะ รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าเที่ยวสุดท้ายของวันที่จอดชุมแสงครับผม มามาเร็วมาดูกันเร็ว เฮ้ รู้สึกดีใจจะมีเพื่อนคุยอ่ะ เนาะ เฮ้นายคิดเหมือนเราเลย โอเค ก็มาแล้วครับรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้า เอาสตอมทางขบวนฮะ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ สี่หนึ่งสี่เก้า อ่า นี่นะครับ ค่อยๆไหลมานะครับ อ่า
สถานี
มีของขึ้นไปด้วยนะฮะก็เลยต้องไหลมาช้าๆ
ทองที่สองมาสถานของท่านตามลงจาก
นี่นะครับ
และส่งตรงครับ
ก็เป็นรถเร็วเที่ยวสุดท้ายของวันฮะ
รถได้ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวคู่ที่หนึ่งศูนย์เก้า
อ่า
สายส่งที่สถานีกรุงเทพปลายทาง
อยู่แถวนี้ครับหลวงพ่ออ่า
โดยสาร
ก็หลวงพ่อของรูปนะครับก็จะขึ้นไปจังหวัดพิษณุโลก
ของท่าน
อ่า
เรียกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
คันนี้ครับหลวงพ่อ อ่า หลวงพ่อขึ้นไปแล้วนะฮะหกรูปอ่าก็ขอให้หลวงพ่อทั้งหกรูปนะครับเดินทางปลอดภัย ถึงพิษณุโลกโดยสวัสดิภาพครับอ่า เชิญนิมนต์ขึ้นได้เลยครับ อ่า นี่คือศาสนาที่คนไทยนับถือนะครับอ่า ก็คือศาสนาพุทธอ่า นายเห็นยัง
โปรดทราบขบวนรถในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวพุ่งที่หนึ่งศูนย์เก้า
นายเห็นแล้วใช่ไหม อ่า
จากของผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่
ฮะ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราอยู่ห่างแป๊บนึง
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสาร
ขอบคุณมากที่เตือนนะเพื่อน อ่า
สถานีบางปูนาคสะพานหินพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เวลาเจอพระเราก็ต้องพนมมือนะฮะอ่าขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฮะอ้าวหล่น อะไรนะ อ๋อ เอ้ยนายไม่ใช้ได้ว่ะเอ้ย เฮ้ย เราบ้าว่ะเฮ้ยเราก็บ้า เฮ้ยเราก็บ้า เฮ้ย นี่นะฮะเฮ้ย นายมันโคตรเทพเลยว่ะ ผมไม่โคตรเทพจระเข้ฟาดหางอ่ะ เออ อะไรนะ เราไม่ใจเต้นตึกๆหรอกนายนั่นแหละใจเต้นตึกๆเปล่า อ๋อ ยืนถ่ายตรงนี้นะฮะเปลี่ยนมุมบ้าง อ่า นายแม่งโคตรเท่เลยอะ โอ้ยอากาศหนาว เอ้ยนายแม่งเท่สุดยอด โอ้โหสุดยอดหูนายแม่งโคตรเทพเลยว่ะ หืม นายแนะนำอะไรให้เราปะ โอ้โห นายแม่งเก่งใช้ได้เลยเนี่ย ขอบคุณนะฮะอืม <laughs> โอ้คนเยอะมาก อ่ะอืมขอบคุณขอบคุณ อ่า โอ้โห ชั้นสามพ่วงท้ายมาอีกนะครับสามคัน โอ้อุ้ย อ่าอ่าอ่าโอเคสวยงามครับสวยงาม ออกไปแล้วฮะเที่ยวสุดท้ายของวัน โอเคขอบคุณนะมากขอบคุณนะมากโอเค อ่าสวัสดีครับ